สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะกลับมาพบกับผมเชฟปูครับกับเมนูฟิวชั่นแต่ไม่ใช่ไทยฟิวชั่นแล้วอันนี้เป็นจีนฟิวชั่นครับผมเป็น feel ไหนก็ไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมนึกภาพออกไหมฮะไก่ผัดเม็ดมะม่วงแต่วันนี้ครับเราจะมาทำไก่ผัดสตรอเบอรี่แต่ใส่เม็ดมะม่วงไปด้วย หน้า <laughs> ตาจะออกมาเป็นไงน่ากินขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราได้ลงมือทำพร้อมๆกันแต่ก่อนอื่นเราต้องไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันก่อนนะครับ เอาละครับสำหรับไก่ผัดสตรอเบอรี่ผมจะเอาไก่นะฮะไปชุบแป้งแป้งอันนี้คุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยมันคือแป้งอะไรมันก็คือแป้งทอดกรอบนะฮะแล้วเอาลงไปทอดแต่ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำให้คุณผู้ชมดูก็คือการคลุกแป้งแบบละเมียดละไมแบบละมุนละม่อมนะฮะโดยการหนีบไก่อย่างนี้แล้วก็ไปคลุกนะฮะไม่เอาแบบโยนโยนลงไปแล้วคลุกคลุกไม่เอานะฮะมันไม่ใช่นิสัยของเชฟเชฟที่ Food Travel เรานี้ต้องทำอะไรแบบเบาๆนะครับผมอ่าใส่ไก่ลงไปนะฮะคลุกแบบนี้สังเกตดูวิธีการทำผมชิวๆนะฮะมืออีกข้างไม่ต้องทำอะไรแล้วก็หนีบไก่แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะอู้ฟูฟ่องสวยงามอย่างนี้เลยครับผม รอให้น้ำมันมันร้อนก่อนนะฮะ อ่าใส่ลงไปเรื่อยๆผมก็จะทอดทีละชิ้นอย่างเงี้ยครับ พรุ่งนี้ก็คิดว่าน่าจะได้กินแล้วนะฮะทอดไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบนะครับ อืม ทอดเสร็จแล้วกลับมาดูกันใหม่ดีกว่าสักครู่ครับ หลังจากที่ทอดไก่เสร็จเรียบร้อยนะฮะก็มาดูการ เตรียมสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่เนี่ยผมบอกก่อนว่าสตรอเบอรี่ที่ผมชอบมากที่สุดในการเอามาผัดกับข้าวนั่นก็คือสตรอเบอรี่โอมาโอแต่เผอิญวันนี้นะครับเราได้สตรอเบอรี่ของอเมริกามานะฮะก็ใช้ได้เหมือนกันมันจะมีความเปรี้ยวมากกว่านะครับและความหอมก็จะเป็นคนละแบบแต่เป็นสตรอเบอรี่โอมาโอเนี่ยเขาจะมีความหอมและมีความหวานฉ่ำกว่านะฮะ นี่ก็หั่นแบบนี้ง่ายๆเลยแบ่งครึ่งนะครับ ทำไมไม่หั่นเป็นชิ้นเล็กเพราะสตรอเบอรี่มันแพงต้องการขายสตรอเบอรี่ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่ แต่คุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน ไม่เอาอ่ะฉันอยากจะแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับจะหั่นเป็นเต๋าก็ได้หรืออะไรก็ได้นะฮะเป็นทรงอื่นหรือจะแบ่งสีก็ได้แต่ของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมต้องการให้ลูกค้าผมรู้ว่าเฮ้ยสตรอเบอรี่ผมลูกใหญ่ขนาดนี้นะผมหั่นครึ่งก็พอ อ่า ไม่งั้นมันก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับสตรอเบอรี่ตลาดนัดนะครับผม อืม จำเป็นไหมต้องใช้สตรอเบอรี่พันธุ์นี้ จริงๆแล้วมันก็ไม่จำเป็นนะฮะอยู่ที่ความชอบและงบประมาณนะครับมีเงินเยอะหน่อยก็ซื้อแพงหน่อยมีเงินน้อยหน่อยก็ซื้อถูกหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมแต่รสชาติที่ได้ออกมามันก็ไม่เหมือนกันเพราะอย่างที่บอกสตรอเบอรี่แต่ละพันธุ์ก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับรสชาติไม่เหมือนกันด้วย เอาละครับ ไก่ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วสตรอเบอรี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะมาผัดผัดก็ง่ายๆครับก่อนอื่น warm กระทะก่อน เสร็จเรียบร้อยใส่น้ำมันลงไป อะไรนะอะไรนะอ๋อทำไมต้องทอดไก่ก่อน เหตุผลง่ายๆครับทอดไก่ก่อนเนี่ยเวลาเราทอดของก่อนมาผัดนะครับทอดเพื่อให้ของชิ้นนั้นเนี่ยมันมีความมีความสุกนะฮะแล้วก็มีแป้งเคลือบอยู่เวลาเรามาผัดเนี่ยรสชาติก็จะซึมเข้าไปไม่เสียทรงเท่านั้นเองแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากทอดผัดไก่สดๆเลยก็ได้ได้เหมือนกันฮะแต่ว่ารสชาติหรือทรงมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ไม่แนะนำสำหรับเมนูอาหารที่เป็นพวกปลา เพราะประเภทนั้นเนี่ยมันอาจจะยากหน่อยคุณผู้ชมมาผัดเลยไม่ทอดก่อนนะครับมันก็จะเนื้อเนื้อมันก็จะแตกออกจากกันไม่เป็นทรงไม่สวยงามเท่านั้นเองและอีกอย่างนึงก็คือความไวในการทำเตรียมของหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำปุ๊บแป๊บเดียวเสร็จไวนะฮะ เริ่มต้นที่กระเทียมใส่ลงไป พริกสามสีกับหอมใหญ่นะฮะ ใส่ลงไป โอ้ เติมน้ำมันอีกเล็กน้อยปึ๊บ นะฮะ ผมใส่เหล้าจีนนะฮะ โอ้เวลาใส่เหล้าจีนลงไปคุณผู้ชมรอก่อนรอก่อน ให้กลิ่นเหล้าเนี่ยมันระเหยออกไปก่อนนะฮะอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไก่ที่เราผัดแล้วนะครับลงไป ปรุงรสด้วยพริกไทยป่นปึ๊บ ซอสพื้นฐานนะครับซึ่งมีส่วนผสมของซีอิ๊วน้ำมันหอยแล้วก็น้ำตาล โอ้ถ้าคุณผู้ชมอยู่ตรงนี้นะฮะจะสังเกตได้ว่ากลิ่นนี่หอมตลบอบอวนเลยทีเดียว อ่านี่ครับกระดกเบาหน่อยเพราะกระทะมันตื้นนะฮะกระดกแรงมันกระเด็นใส่หน้าครับผม เสร็จแล้วใส่น้ำมันงาลงไปฮะอืม เม็ดมะม่วงหิมพานต์ใส่ลงไปสตรอเบอรี่ใส่ที่หลังสุดใส่ที่หลังสุดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใส่ลงไปเลยเนี่ยผัดไปปุ๊บมันเหี่ยวครับคุณผู้ชม อ่าใส่หลังสุดแบบนี้แล้วก็กระดกกระทะสองสามทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยครับ อ่ะมาถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟแล้วหลายคนถามกินได้หรือเปล่านะฮะมีเป็นภาษาอีสานมาด้วยแซบบัวแซบบัว <laughs> ผมตอบเลยแซบหลายนี่หน้าตาสวยงามด้วยโอ้ใส่ลงไปเลยผัดแบบแห้งๆนะฮะถ้าคุณผู้ชมชอบแบบมีน้ำเยอะๆก็ใส่น้ำซุปลงไปเพิ่มได้ ไม่ผิดกฎหมายประเทศไทยนะครับผม นี่ใส่แบบนี้ ให้เห็นว่าเฮ้ยมันเป็นสตรอเบอรี่นะเว้ยข้างบนนี่อยู่อย่างนี้ โห กินได้แน่นอนคุณผู้ชมไม่ตายแน่นอนนะฮะ <laughs> พูดซะคุณผู้ชมอยากกินเลย อืม ใส่ลงไปเยอะๆนะครับแล้วก็พริกทอดครับอันนี้จะตัดเลี่ยนนะฮะมีความเค็มหอมมันหวานนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่มีพริกตัดเลี่ยนนิดหน่อยนะฮะ แนะนำว่าคุณผู้ชมอาจจะใช้ เอ่อเป็นช้อนตักก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอามือจับลงไปแล้วบางคนขยี้ตาอะไรเงี้ยแสบตาเปล่าๆ หลังจากนั้นขาดไม่ได้เลยคือผักชี ใส่ลงไปเออมีทุกคลิปเลยผักชีขายดีเลยนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไก่ผัดสตรอเบอรี่ง่ายๆอย่างนี้แต่อร่อยได้เรื่องเชฟปูรับรองครับคุณผู้ชมอยากได้สูตรอยากได้วิธีการทำที่นอกเหนือกว่านี้มากกว่านี้เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้เชฟปูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ